ได้มีหมาป่าตัวร้ายในป่าได้กลิ่นหมูน้อย มันจึงเดินมาที่บ้านฟางของปุกปุยและตะโกนว่า หมูน้อย หมูน้อย เปิดประตูให้ข้าเถอะ แต่ปุกปุยปฏิเสธ หมาป่าจึงเป่าลมออกจากปากแรงจนบ้านฟางปลิวไป ปุกปุยต้องรีบวิ่งหนีไปหาปุ้มปุ้ย หมาป่าตัวตัวนั้นก็ได้ตามปุกปุยมาที่บ้านไม้ของปุ้มปุ้ยและก็ได้ทำแบบเดิม มันเป่าลมแรงจนบ้านไม้แตกกระจาย ปุ้มปุ้ยและปุกปุยต้องหนีไปหาปังปอนที่บ้านอิฐ หมาป่าได้ตามปุ้มปุ้ยและปุกปุยมาถึงบ้านอิฐของปังปอน มันก็เป่าลมอย่างแรงหลายครั้ง แต่บ้านอิฐแข็งแรงเกินกว่าจะทำลายได้ หมาป่าโกรธมากจึงได้ปีนเข้าไปทางปล่องไฟ แต่ปังปอนได้เตรียมหม้อต้มน้ำซุปเดือดไว้ในบ้านใต้ปล่องไฟ เมื่อหมาป่าปีนมาถึงด้านบนปล่องไฟ มันได้พลาดท่าตกลงไปในปล่องไฟและตกไปในหม้อซุป มันร้องโหยหวนและวิ่งหนีออกไปด้วยความเจ็บปวด นับจากนั้นหมาป่าก็ไม่กล้ากลับมารบกวนพวกหมูน้อยอีกเลย